เรื่องราวเริ่มขึ้นณบ้านแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีแก๊งวัยรุ่นได้มานั่งเล่าถึงตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับ ที่โดนผีสิง โดยผีตัวนั้นนะครับมีชื่อว่าแอนนาเบลฮิกกินที่พ่อแม่ของเธอนะครับได้ตายไปและเธอก็ต้องการเป็นเพื่อนนะครับกับคนที่ได้ครอบครองตุ๊กตาตัวนี้ ซึ่งก็เป็นการเป็นเพื่อนที่โหดจริงๆนะครับหลอกเกือบตายเลย ต่อมาเขาก็ได้เล่าย้อนไปนะครับหนึ่งปีก่อนก่อนที่พวกวัยรุ่นจะมานั่งจับกลุ่มคุยกัน ซึ่งเรื่องราวก็ได้เริ่มขึ้นหน้าโบสถ์แห่งหนึ่งนะครับที่มีบาทหลวงกำลังยืนเทศนาสั่งสอนผู้คนนะครับและนี่ก็คือพระเอกและก็นางเอกของเรานะครับ โดยที่พระเอกมีชื่อว่าจอห์นและนางเอกมีชื่อว่ามีอานะครับ ทั้งคู่ก็ได้นั่งฟังเทศนาสั่งสอนจนจบนะครับ แล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับเพื่อนบ้านของเขานะครับ ซึ่งเมื่อพวกเขาได้กลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็ได้ยืนคุยกันนะครับกับเพื่อนบ้าน แล้วก็เพื่อนบ้านนี้มีชื่อว่าพีชกับชาลอนนะครับ พีชนี่เป็นผู้ชาย ชาลอนเป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้จับกลุ่มคุยกันปกติไม่มีอะไรมากมายนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุยกันเยอะมากๆ บอกตรงๆ ภาพก็ได้ตัดมาณคืนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งคืนนี้ก็เป็นคืนวันเกิดของมีอานางเอกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งนางเอกตอนนี้ก็กำลังรอไอจอนไปเอาของขวัญวันเกิดมาให้เธอนะครับ ซึ่งเมื่อนางเอกได้เปิดกล่องของขวัญวันเกิดของเธอออกมานั้น เธอก็อึ้งตะลึงไปเลยนะครับ ซึ่งของขวัญวันเกิดของเธอก็คือตุ๊กตาแอนนาเบลนะครับ ซึ่งดูความน่ารักของตุ๊กตานะครับมันน่ารักจริง ๆ และนางเอกก็ชอบมันมากนะครับ ซึ่งก็ได้เอามันไปวางไว้กับตุ๊กตาตัวอื่นๆ เธอก็ได้บอกว่าตุ๊กตาพวกนี้เป็นของสะสมชั้นดีเลยนะครับ แล้วดูหน้าตุ๊กตาดี มันเหมาะเป็นของขวัญวันเกิดยังไงก็ไม่รู้ และในคืนนั้นเองก็ได้มีพวกคลั่งลัทธิบุกขึ้นไปบนบ้านของพีทกับชาลอนนะครับ เพื่อนบ้านของมีอา และพวกคลั่งลัทธิพวกนี้ก็ได้ฆ่าทั้งคู่ตายไปแบบรวดเร็วสุดๆ แต่มีอาของเราก็ยังคงได้ยินเสียงกรี๊ดของชาลอนนะครับ จนเธอตกใจตื่นขึ้นมา กูกำลังนอนสบายๆ ใครมากรี๊ดอะไรเนี่ย และมีอาก็ได้ปลุกจอนนะครับ แฟนของเธอให้ลุกไปดูเพื่อนบ้านหน่อย ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า ซึ่งไอจอนก็ได้ขออาสานะครับ ลงไปดูเอง แต่ในนั้นเองระหว่างที่มีอากำลังยืนรอจอนนะครับ ที่เข้าไปดูข้างในบ้านของพีทไอจอนก็ได้วิ่งออกมาหน้าตาตื่นมาเลยนะครับ พร้อมกับเสื้อที่เปื้อนเลือดของไอจอนโดยที่จอนได้บอกให้มีอานะครับไปโทรแจ้งตำรวจ มันก็ทำให้มีอานะครับรีบจำอ้าวเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปโทรหาตำรวจนะครับ แม่งวิ่งจนลืมท้องเลย และระหว่างที่เธอได้โทรบอกตำรวจอยู่นั้น ก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เดินอยู่ข้างหลังของเธอ และเธอก็ยังคงไม่รู้ตัวนะครับ เมื่อมีอาโทรบอกตำรวจเสร็จ เธอก็กำลังจะออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อตามไปดูจอนว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า แต่เมื่อเธอกำลังจะเดินออกไปนั้น มีอานะครับ ก็ได้หันไปจะเอกับไอ้ผู้หญิงสาวคลั่งลัทธิที่แอบเข้ามาในบ้านของเธอนะครับ โดยขณะที่เธอกำลังยืนหวาดกลัวอยู่นั้น ก็ได้มีผู้ชายนะครับ ที่คลั่งลัทธิเหมือนกันแอบเข้ามารัดคอเธอเอาไว้นะครับ และมันก็ได้ทำการเอามีดจิ้มไปที่ท้องของเธออย่างจัง ซึ่งก็ไอ้จอนนะครับ มันก็ได้เข้ามาในบ้านพอดี หลังจากนั้นมันก็ได้เกิดการต่อสู้นะครับ ที่โคตรมั่วอีตัวอีลุงตุงนางสุดๆ และเมื่อทั้งคู่ได้ต่อสู้กันไปสักพักหนึ่งนะครับตำรวจที่มีอาได้โทรไปแจ้งก่อนหน้านี้ ก็ได้เข้ามาพอดิบพอดี ซึ่งก็ทำให้ไอ้ผู้คลั่งลัทธิผู้ชายคนนี้ โดนยิงตายไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งก็ตายไปแบบอนาถมากๆเลยนะครับ ส่วนผู้หญิงที่มาด้วยกับไอ้ผู้ชายผู้คลั่งลัทธินะครับ ก็ได้ปาดคอตัวเองตายไป โดยในมือของเธอก็ยังคงอุ้มตุ๊กตาที่จอนเป็นคนซื้อมาให้มีอาในวันเกิดของเขานะครับ ภาพก็ตัดมาที่ณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ มีอาก็ได้มารักษาตัว หลังจากที่เธอโดนผู้คลั่งลัทธิได้มาลุมยำเธอสเละเลยนะครับซึ่งคุณหมอก็ได้บอกมีอานะครับว่าไม่ได้เป็นอะไรมากซึ่งคุณหมอก็อนุญาตให้พวกเขาได้กลับบ้านในวันนั้นเลยหลังจากที่พวกเขากลับมาจากโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็ทำให้มีอารู้สึกหลอนมากเมื่อเข้ามาในบ้านทีไรมีอาก็ต้องบอกให้จอห์นปิดประตูและล็อกกลอนตลอดเวลาเลยและในคืนนั้นเองระหว่างที่พวกเขาสองคนกำลังนอนหลับอย่างสบายใจเฉิบนะครับพวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังมาจากในบ้านของเขานะครับซึ่งก็ทำให้จอห์นหลอนมากนะครับหยิบไม้เบสบอลเตรียมลงไปบวกกับใครก็ไม่รู้ที่อยู่ในบ้านเมื่อจอห์นเดินไปดูเรื่อยๆนะครับก็ได้ไปเจอกับเครื่องเย็บผ้านะครับที่มันติดขึ้นมาเองอ้าวแม่งผีหลอกในวันแรกเลยแต่จอห์นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็เดินดูไปเรื่อยๆแต่จอห์นก็ได้ไปสงสัยนะครับห้องห้องหนึ่งที่มันเปิดประตูค้างเอาไว้ซึ่งก็เป็นห้องที่เก็บตุ๊กตาของเขาไว้นะครับและเมื่อเขากำลังจะปิดประตูเหมือนมีอะไรบางอย่างมาขัดประตูไว้นะครับไม่ให้เขาปิดประตูและเมื่อเขาก้มลงไปหยิบดูนะครับมันก็คือตุ๊กตาที่ผู้คลั่งลัทธิที่เป็นผู้หญิงได้ตายแล้วก็กอดตุ๊กตาตัวนั้นเอาไว้นะครับจอห์นมันก็ไม่ได้คิดอะไรมากอีกเช่นเคยนะครับก็เอาตุ๊กตาไปวางไว้ที่เก้าอี้เหมือนเดิมและเป็นเก้าอี้ไม้โยกด้วยแม่งหลอนกว่าเดิมอีกและในเช้าวันถัดมานะครับมีอาก็กำลังนั่งดูทีวีแล้วก็เย็บผ้าไปเล่นๆนะครับทันใดนั้นเองมีอาก็ได้ยินเสียงแอดอาร์ตนะครับดังมาจากเก้าอี้ซึ่งเก้าอี้ตัวนั้นก็คือตัวที่ไอจอนเอาตุ๊กตาไปวางไว้เมื่อคืนนั่นเองแต่มีอาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับมีอาก็ยังคงยืนดูแล้วจอนก็กลับมานะครับมีอาบอกว่าให้จอนเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปทิ้งได้เลยเพราะมันทำให้เขารู้สึกหลอนเวลามีตุ๊กตาอยู่ในบ้านมันก็ทำให้จอนของเราไม่มีทางเลือกนะครับก็เอาตุ๊กตามาทิ้งที่ถังขยะข้างบ้านของเขาลาก่อนนะจ๊ะ ต่อมามีอาก็ได้มานั่งดูทีวีแล้วก็เย็บผ้าไปเรื่อยๆนะครับทันใดนั้นเองในห้องครัวของเขาเตาแก๊สที่มีป๊อปคอร์นวางอยู่นะครับมันก็ได้ติดขึ้นมาเองอ้าวผีอยากกินขนมเลยวะแล้วมันก็ทำให้ป๊อปคอร์นที่ได้อบเอาไว้มันระเบิดออกนะครับซึ่งก็ทำให้ไฟไหม้มั่วตัวไปหมดมีอาก็ได้เดินเข้ามาดูนะครับแต่ก็ทำให้เธอดับไฟไม่ทันอยู่แล้วเพราะไฟมันลุกลามขึ้นเร็วมากแล้วเธอก็ยังตั้งท้องอยู่ด้วยมีอาก็ได้กระเสือกกระสนนะครับพยายามจะหนีออกไปข้างนอกแต่เธอก็เหมือนจะมีพลังงานบางอย่างนะครับมาฉุดเธอให้กลับไปหาในห้องครัวนะครับอ้าวเฮ้ยตัวอะไรมาฉุดขากูวะเนี่ย และทันใดนั้นเองเพื่อนบ้านก็ได้เข้ามาช่วยมีอาได้ทันทีทันใดนะครับตัดมาที่โรงพยาบาลนะครับจอห์นมันก็ได้เข้ามาหามีอานะครับแล้วก็ได้ขอโทษมีอาใหญ่เลยเรื่องที่จอห์นไม่ได้อยู่ที่บ้านคอยดูมีอาให้นะครับ แต่มีอาก็บอกให้จอห์นหันหลังไปดูด้านหลังนะครับซึ่งเมื่อจอห์นหันกลับไปดูก็ได้เจอลูกของเขานะครับที่คลอดออกมาแล้วซึ่งจอห์นก็ดีใจมากนะครับที่ลูกของเขาได้คลอดมีอาก็ไม่ได้สนอะไรนะครับมีอาบอกว่าให้จอห์นได้พาเขาย้ายบ้านไปเถอะเพราะบ้านหลังนี้เหมือนจะโดนคำสาปอะไรสักอย่างนะครับจอห์นมันก็ได้พามีอานะครับมาอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่โคตรหรูและสบายเลยนะครับและนี่ก็คือสภาพห้องของพวกเขานะครับซึ่งเป็นสภาพห้องที่ไม่ต่างอะไรจากบ้านเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับได้ไปเอาตุ๊กตาอะไรกลับมาเหมือนเดิมเป๊ะหลอนขนาดนี้ยังจะเอากลับมาอีกและเมื่อมีอากำลังจัดของนะครับเอาของจากบ้านเก่ากำลังมาจัดในบ้านใหม่นะครับซึ่งในขณะที่มีอากำลังรื้อของนะครับมีอาก็ได้รื้อไปรื้อมาไปเจอกับตุ๊กตาตัวเดิมเลยนะครับตุ๊กตาตัวที่หลอนและมีอาบอกให้เอาไปทิ้งจอนมันก็ไม่เห็นนะครับแล้วก็บอกว่าสาบานได้เลยผมได้เอาไปทิ้งแล้ว มีอาก็บอกว่าไม่เป็นไรรอบนี้จะไม่เอาไปทิ้งแล้วจะเก็บไว้ดูเป็นต่างหน้าว่าเราเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรียบร้อยแล้วดูหน้ามันดี หน้ามันโคตรดีใจเลยที่ได้อยู่ในบ้าน วันต่อมาขณะที่มีอากำลังนอนหลับอย่างสบายใจเฉิบนะครับ มันก็มีพลังงานบางอย่างเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านของเขานะครับ แล้วมันก็ได้มาโผล่ตรงหน้าเด็กนะครับ ซึ่งก็ทำให้เด็กร้องไห้ขี้มูกโป่งมากนะครับ มีอาก็สะดุ้งตื่นเมื่อเด็กร้องไห้นะครับ ในตอนนั้นมีอารู้สึกทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยพาลูกออกไปเดินเล่นข้างนอก และในขณะนั้นเอง ขณะที่มีอากำลังเดินเล่นอยู่นะครับ ก็ได้เจอกับตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครตัวนี้ชื่อเอเวอรีนนะครับ ซึ่งเธอก็ได้ทำงานอยู่ที่หอสมุดแห่งชาตินะครับ ซึ่งก็ทำให้เขาได้รู้จักและสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับ และในคืนนั้นเองขณะที่มีอากำลังเดินไปเดินมานะครับ มีอาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้เธอสงสัยเป็นอันมากนะครับ ก็เดินมาที่ผ้าม่าน และขณะที่เธอกำลังจะเปิดผ้าม่านออก จู่ๆก็มีเด็กที่ไหนไม่รู้ วิ่งผ่านหน้าเธอไปเฉยเลย อ้าวใครวะ โจรหรือเปล่า แต่เมื่อเธอวิ่งตามมาดูนะครับ ก็ไม่เห็นจะมีใคร เธอก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ จู่ๆเธอก็หันกลับไปนะครับ ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งที่ยืนจ้องเธออย่างไม่ลดละสายตา ซึ่งทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมาก และในขณะนั้นเองเด็กคนนั้นก็ได้วิ่งเข้าใส่เธอนะครับ วิ่งแบบบ้าคลั่งเข้ามาเลย